อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัช Majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Naccagītavāditavisūkadassanā mārāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Naccagītavāditavisūkadassanā mārāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi.
Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi.
Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu.
ขออัญเชิญเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการ ผู้มีฤทธิ์มีเดช ผู้มี <coughs> หน้าที่ ผู้มีความรับผิดชอบ ผู้มีความเมตตา ได้โปรดมานำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้ตั้งใจรักษาศีล ไหว้พระ สวดมนต์ ฟังธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายทานภัตตาหาร ถวายสังฆทาน อัฐบริขาร เครื่องบูชาบวงสรวง ดอกไม้ธูปเทียน หนังสือธรรมะ และของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ปรารถนาจะอุทิศผลบุญให้วิญญาณทั้งหลายมามีส่วนแห่งบุญกุศล อันมีบรรพบุรุษญาติทั้งสหายทั้งหลาย บริวารทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ เทพเทวดาที่ปกปักรักษาตนมาตลอดจนถึงปัจจุบัน เจ้าที่เจ้าทาง แม่ย่านางรถที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ รวมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวร วิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย <coughs> ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล ขอให้โปรดนำรายชื่อมนุษย์ดวงวิญญาณพร้อมทั้งเหล่าผู้ <coughs> ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่ได้ตั้งใจร่วมประกอบพิธีส่งกระแสจิตอนุโมทนา <coughs> ในการ <coughs> สร้างบุญสร้างกุศล เหล่าดวงวิญญาณน้อยใหญ่ที่มาอาศัยตาม <coughs> สถานที่แห่งนี้ เพื่อจะได้ขอบุญขอกุศล จะได้ไปอยู่ในภพภูมิอันประเสริฐ รวมถึงเหล่ามนุษย์ต่างดวงดาวทั้งหลาย ปรารถนาที่จะพัฒนาตัวพัฒนาตน ขอได้โปรดนำรายชื่อขึ้นไปเป่าประกาศบันทึกจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ ไว้เป็นหลักฐาน ไว้เป็นสักขีพยาน ไว้เป็นสิริมงคล ให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายได้เกิดความผาสุก ได้เกิดความยินดี ปรารถนาพ้นจากอุปสรรค พ้นจากสิ่งอัปมงคล ความผาสุกความเจริญ ให้ได้มีความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ขอให้มนุษย์ทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน ณ การบัดนี้เทอญ
สาธุ กล่าวคำถวายพร้อมกันค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และบิดามารดา ญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนาย เจ้าทางของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะ Imāni mayaṃ bhante saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu. Āya ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และบิดามารดา ญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน ได้โปรดเมตตามารับเครื่องสังฆทาน ภัตตาหาร เครื่องบูชาบวงสรวง ดอกไม้ธูปเทียน ชุดของธรรมะประพฤติปฏิบัติ หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้รักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรม และประพฤติปฏิบัติธรรม ปรารถนาอุทิศผลบุญให้ดวงวิญญาณทั้งหลายมามีส่วนแห่งบุญกุศล ได้รับพรอันยิ่งใหญ่ อันมีบรรพบุรุษญาติทั้งหลาย มิตรสหายทั้งหลาย บริวารทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ เทพเทวดาที่ปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทาง มีอนารถ ร่วมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายและเพื่อนมนุษย์ ขอได้โปรดประทานพรให้เหล่ามนุษย์และดวงวิญญาณ รวมกระทั่งถึงญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่ได้ตั้งใจร่วมพิธีในการส่งกระแสจิตอนุโมทนา และบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ณ สถานที่แห่งนี้ และบรรดาดวงวิญญาณที่ได้ดูแลรักษาประเทศชาติทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกันมา รวมถึงมนุษย์ต่างดวงดาวทั้งหลายทั้งปวง ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้ ได้รับพรอันประเสริฐให้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตราย คุณไสย วิญญาณร้าย อาถรรพ์อาเพศ คำสาปคำแช่ง เสนียดจัญไร กาลกิณี อุบัติเหตุ อัปมงคล อวิชชา คนพาล ความยากจน หนี้สิน โรคร้าย โรคระบาด วิญญาณร้าย ปีศาจ มาร ศัตรู อุปสรรค ให้มลายหายไป กรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้หมดสิ้นไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ให้เป็นผู้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์มีเดชได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภรวมกระทั่งถึงวิญญาณทั้งหลายได้สู่ภพภูมิอันประเสริฐและเข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งที่ปรารถนาได้รับพรประเสริฐให้เกิดขึ้นณ กาลบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญ <coughs> อันรวดเร็วบุญอันศักดิ์สิทธิ์ให้เปลืองต้น ปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้เข้าถึงความสุขพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด
น้อมถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ สาธุ
บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายพร้อมเหล่าดวงวิญญาณน้อยใหญ่รวมกันทั้งถึงผู้ที่ปรารถนาจะได้บุญได้กุศลจะได้ปลดเปลื้องความทุกข์จะได้ปลดเปลื้องอุปสรรคจะได้พัฒนาไปสู่ความเจริญสูงสุดขอพลังอันศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดประทานพรให้เกิดขึ้นณ กาลบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันมากมายเป็นอานิสงส์ <coughs> ที่ ทำให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่งามที่ปรารถนาทั้งทางโลกและธรรมให้สุขพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดยะถาวาริวหาปุระปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปาจิตังตุมหังขิปตเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานีโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีติ อายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา เวนะ sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ พรอันประเสริฐที่ท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธา ขอพรนั้นจงสัมฤทธิ์ผลโดยเร็วพลันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐ อันบริสุทธิ์ อันประณีต อันเป็นประโยชน์ เป็นของมีค่ามีราคา เป็นของสิริมงคล ได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มหาโพธิสัตว์เจ้า มหาเทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว อานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นแล้ว ความผาสุกได้เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของมนุษย์ทั้งหลายที่ได้ใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกิน ให้เป็นของอันปราศจากโทษ ปราศจากภัย ปราศจากอันตราย ปราศจากหนี้สินเวรกรรม ปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุและสิ่งอัปมงคล ให้เป็นของอันประเสริฐ ทำให้เกิดความผาสุก ให้มีร่างกายแข็งแรง จิตใจผ่องใส มีโชคมีลาภ ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิต ทางโลกและทางธรรม ในที่สุดพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
น้อมกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ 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 สาธุ อนุโมทนาบุญท่านพ่อแม่ทุกท่านค่ะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammā